ในทางธรรมชาติที่จะไปออกโฉนดว่ามีการทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าว หรือไม่อย่างไร ซึ่งนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ในอนาคต ผมคิดว่าจังหวัดกระบี่จะต้องรื้อเรื่องนี้ออกมาให้เปิดเผยขึ้นมาบนโต๊ะ ให้คนกระบี่ให้คนต่างชาติ ให้คนไทยหลายคนได้เห็นว่าเราจะต้องช่วยกันดูแลปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งล้มเหลวมาตลอดในรัฐบาลของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาครับ122 ล้านที่ป่าโกงกางรวมรอบ นี่เขาขนาบน้ำอยู่ตรงนี้นี่อยู่ยศน้ำ
ฮะ เออนี่ผมข้างในข้างใน
อย่าไปไหนเขา คุณเล่เอาตรงนี้ได้เดี๋ยวผมส่งให้คุณ เดี๋ยวผมส่งให้คุณ
120 ล้านนะ
122 ล้าน60ไร่มาเลยผมส่งให้ งวดใจตรงนั้นได้เลย เดี๋ยวตรงนี้เป็นพื้นที่ชุมน้ำซึ่งผมป่าถาวรครับ
เป็นมาเทศการะวนอย่างนี้เลย
ป่าถาวรแป๊บนึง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  <coughs> ผมจะแย่งเร่งหยอดตังให้ทุกเพราะว่า ผมส่งให้คุณเลยภาพนั้นอยู่ในนั้น มี GPS เรียบร้อย สรุปว่ามีซ่องแปลงนะก็คือตรงนี้กับสีตลิ่งชัน คือชาวบ้านเขาเจ็บใจว่า เขาเคยคุยกับพ่อ ทางทรัพยา